สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เรามาเรียนเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ โดย teacher วิภาศรีสุวรรณค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง คำว่าการเกษตรหมายถึงการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การประมง และการทำป่าไม้ ซึ่งก่อให้เกิดผลผลิตที่นำมาใช้บริโภคในชีวิตประจำวัน และสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ครอบครัว รวมทั้งส่งเป็นสินค้าไปจำหน่ายต่างประเทศได้ค่ะ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรหมายถึงอะไร เป็นการนำผลผลิตจากการเกษตรมาเปลี่ยนแปลงสภาพด้วยวิธีการต่างๆนะคะ ให้เป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ ซึ่งมีลักษณะแตกต่างไปจากเดิม ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ เช่นนะคะ ตัวอย่างผลผลิตทางการเกษตร เช่นข้าวสารเราเนี่ยนะคะ แปรรูปให้เป็น เส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่ เส้นอะไรก็ได้ที่ใช้ข้าวเจ้าทำนะคะ พืชตระกูลถั่วนะคะ บีน แปรรูปเป็น 1. น้ำมันพืช 2. ซีอิ๊วขาว 3. เต้าเจี้ยว 4. นมถั่วเหลืองค่ะ ไปดูผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ ต่อไปผลผลิตทางการเกษตรเช่น ผลไม้นะคะ เราก็นำมาแปรรูปเป็นผลไม้อบ อบแห้ง หรือผลไม้กวน หรือแยม หรือน้ำเชื่อมนะคะ ต่อมาเนื้อสัตว์ค่ะ เนื้อสัตว์เช่น หมูยอ แหนม ไส้กรอกกุนเชียง ต่อมานมค่ะ นมวัวนะคะนำมาแปรรูปเป็นเนย นมอัดเม็ด นมผง หรือชีสค่ะ สรุปนะคะ การแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรเป็นการช่วยป้องกันปัญหาผลผลิตล้นตลาด หรือผลผลิตเกรดตก หรือตกเกรด ไม่ได้ขนาดตามที่ลูกค้าต้องการทำให้เราสามารถยกระดับราคาผลิตผลไม่ให้ตกต่ำแล้วก็สร้างเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหาร หรือวัตถุดิบอาหารจะทำให้สามารถขยายตลาดการค้าไปสู่ต่างประเทศได้ค่ะ Next ใบความรู้นะคะ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เป็นการเพาะปลูกพืช และเลี้ยงสัตว์ตลอดจนการประมงและป่าไม้ ที่นำมาใช้ในการบริโภคและจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ครอบครัว และประเทศชาติ เมื่อผลผลิตออกมามากหรือล้นตลาดทำให้ บริโภคหรือจำหน่ายไม่ทัน ผลผลิตจึงเน่าเสีย เราจึงมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปด้วยวิธีการต่างๆนะคะ มีลักษณะต่างออกไปจากเดิม แล้วก็นอกจากนั้นยังได้ประโยชน์คือได้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายขึ้น เช่น ข้าวก็แปรรูปผลผลิตเป็นแป้ง ขนมจีนก๋วยจั๊บ หรือพืชตระกูลถั่วก็แปรรูปเป็นน้ำมันพืช เต้าหู้ หรือน้ำเต้าหู้ ผลไม้ก็เป็นผลไม้กวน น้ำผลไม้ เนื้อสัตว์เป็นหมูยอ ปลาส้ม กุนเชียง ถ้านมก็แปรรูปเป็นนมผง นมเปรี้ยว สำหรับวันนี้ จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ Goodbye see you again next time.